ศาสนาคริสต์คาทอลิกเชื่อว่าเมื่อเราตาย วิญญาณของเราจะถูกตัดสินว่าจะไปเกิดบนสวรรค์หรือตกนรก และการได้กลับสู่สวรรค์ คือการได้หวนคืนสู่อ้อมกอดของพระผู้เป็นเจ้าอย่างแท้จริง ศาสนาพราหมณ์ฮินดู เชื่อว่าเมื่อเราตาย วิญญาณจะยังเวียนว่ายหากายหยาบใหม่ และยังคงอยู่ต่อไปจนกว่าจะบรรลุโมกขะ จึงกลับไปรวมกันกับปรมาตมัน ศาสนาพุทธก็คล้ายกันกับพราหมณ์ฮินดู คือเชื่อว่าเมื่อเราตาย วิญญาณจะยังเวียนว่ายตายเกิดตามภพภูมิต่างๆไปเรื่อยๆ จนกว่าวิญญาณจะสะสมบุญกุศลมากพอ และบรรลุนิพพานในที่สุด แม้แต่ในสมัยกรีกโรมัน หลังจากผู้คนตายลง พวกเขาจะไปเกิดที่ Underworld และจะมีเครอนพานั่งเรือข้ามแม่น้ำสติกส์เพื่อพาพวกเขาไปยังโลกวิญญาณ ชีวิตหลังความตายเป็นแนวคิดที่มนุษย์สร้างขึ้นมาทุกยุคสมัยเลยนะครับ นั่นเพราะพวกเราต่างไม่เคยหนีความตายพ้น และไม่เคยเข้าใจว่าตายแล้วไปไหน ตายแล้วจะรู้สึกยังไง คนตายจะเป็นยังไงต่อ พวกเราจึงต่างสร้างคติความเชื่อเรื่องความตาย สร้างเสาค้ำจุนจิตใจ กลายเป็นหนึ่งในบทคำสอนของแต่ละความเชื่อและศาสนา เพื่อให้พวกเราใช้ชีวิตต่อไปโดยไม่ต้องกลัวการดับสูญจากโลกใบนี้ ใน Elden Ring เอง ความตายที่เราเผชิญ ไม่ใช่เพียงแค่การตายแล้วเกิดใหม่วนไปจากระบบของเกม แต่คติชีวิตหลังความตายก็ปรากฏอย่างแพร่หลายทั่วทั้งดินแดนมัชฌิมาเช่นกัน ซึ่งสะท้อนไปถึงแนวคิดความเชื่อเรื่องความตายของทีม FromSoft ด้วยเช่นกันครับ วันนี้เราเลยอยากจะมาชวนคุยกันว่าความตายใน Elden Ring ถูกสื่อสารออกมายังไงบ้าง โดยยังไม่ไปแตะตัวละครต่างๆ เกี่ยวกับความตายมากนักนะครับ หัวข้อทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้ประกอบด้วยคอนเซปต์ของมรณะ มรณะของผู้บูชาบรรพบุรุษ มรณะของมนุษย์ ปักษามรณะและผู้รับใช้มรณะ มรณะอันเท่าเทียมจากมังสาเทพ พฤกษาทองกับมรณะจอมปลอม และจะปิดจบกันที่ FromSoft ผู้หมกมุ่นกับมรณะ ซึ่งเราเองก็ต้องขอขอบคุณทางทีมงานและสมาชิกชาวกลุ่ม Elden Ring Thailand ด้วยนะครับสำหรับการแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน และเช่นเคยครับ ข้อมูลทั้งหมดยังคงอ้างอิงจากข้อมูลจากเกมผสมกับการตีความของเราเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นทฤษฎีต่างๆ อาจจะไม่ถูกต้องทั้งหมด ถ้าเห็นต่างอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยครับ คอนเซปต์ของมรณะ ก่อนจะไล่ดูคติความตายของแต่ละวัฒนธรรมในเกมนะครับ เราต้องเข้าใจกฎความตายใน Elden Ring กันก่อน เราจะเริ่มจากรูนมรณะหรือ Rune of Death ซึ่งถูกพูดถึงตั้งแต่ในตัวอย่างเกม ซึ่งคุณสมบัติที่เราได้เห็นคือรูนมรณะสามารถผสมเข้าด้วยกันกับดาบทมิฬและปลิดชีพก็อดวินได้ อนุมานได้นะครับว่ารูนมรณะสามารถปลิดชีพเหล่ามนุษย์ครึ่งเทพได้ และในเกม รูนมรณะยังมีอีกชื่อเรียกหนึ่ง นั่นคือมรณะแห่งโชคชะตา ซึ่งในยุคสมัยที่เราดำเนินเกม มรณะแห่งโชคชะตาจะอยู่กับมาริเกต แต่ก่อนมาริเกตจะเป็นเจ้าของมรณะแห่งโชคชะตา พลังนั้นเคยอยู่กับคนอื่นมาก่อน เราพบเบาะแสนี้นะครับได้จากมนตราที่ชื่อว่าเพลิงทมิฬผลาญราบของเหล่ามังสาเทพ ซึ่งบอกไว้ว่า เพลิงทมิฬคือเพลิงล่าเทพเจ้า ทว่าเมื่อมาริเกตผนึกมรณะแห่งโชคชะตา พลังนั้นก็หายไป แสดงว่าเหล่ามังสาเทพเคยครอบครองพลังมรณะแห่งโชคชะตามาก่อน แสดงว่าพลังที่ว่านี้อาจจะมีมาแต่ช้านาน ตั้งแต่ก่อนที่ยุคบัญญัติทองจะก่อตั้งขึ้น เพราะบัญญัติทองเพิ่งก่อตั้งหลังจากได้มรณะแห่งโชคชะตามา และความพิเศษของมรณะแห่งโชคชะตา ไม่ใช่แค่เพียงการดับชีวิต แต่รวมไปถึงการสังหารทั้งกายหยาบและวิญญาณ อย่างที่เห็นนะครับว่าก็อดวินดับสูญทางวิญญาณ แต่แรนนี่ดับสูญเพียงร่างกาย นั่นทำให้เราทราบว่าโลกของดินแดนมัชฌิมาเคยมีความตายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้มาก่อน ความตายย่อมมาถึงทุกคนชนชั้น ย่อมดับสลายทั้งกายและวิญญาณ ไม่เว้นแม้แต่มนุษย์ครึ่งเทพ หรืออาจรวมไปถึงเหล่าเทพเจ้า ทุกชีวิตต้องถึงคราวดับสูญ แล้วเมื่อชีวิตถึงคราวดับสูญจะเป็นยังไงต่อ คำถามนี้แสดงให้เห็นผ่านหลายๆอารยธรรมในเกม ตั้งแต่สมัยก่อนพฤกษาทองเรืองอำนาจ ไปจนถึงสมัยที่พฤกษาทองครองดินแดน ซึ่งจะประกอบด้วย 1. มรณะของผู้บูชาภูตบรรพบุรุษ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ใกล้ชิดกันกับธรรมชาติ แบ่งเป็นนักรบและคนทรง ทั้งสองกลุ่มต่างสวมหัวกวาง ใช้ชุดที่ทำจากหนังสัตว์ และใช้กระดูกสัตว์เป็นทั้งอาวุธและเครื่องประกอบพิธีกรรมบูชา จะเห็นได้นะครับว่าพวกเขาสามารถร่ายมนต์สะกดให้เหล่าสัตว์เนี่ยมารวมตัวกันได้ สิ่งที่พวกเขานับถือบูชาคือภูตบรรพบุรุษที่รูปร่างเหมือนกันกับกวาง และความตายสำหรับพวกเขาเป็นเพียงการตายเพื่อแตกหน่อต่อยอดใหม่ ดังปรากฏในไอเทมความทรงจำของราชาแห่งภูตบรรพบุรุษว่า ภูตบรรพบุรุษคือพลังพิศวงที่อยู่นอกเหนือพฤกษาทอง ชีวิตแตกหน่อจากมรณะ ชีวิตแตกหน่อจากชีวา ชีวิตเป็นเช่นนั้นเอง แสดงให้เห็นว่าพวกเขาอาจมองความตายเป็นวัฏจักร เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ การตายทำให้ธรรมชาติเติบโต และเช่นเดียวกันกับจิตใจของพวกเขา อย่างที่บอกในเซตชุดขนสัตว์ว่า พวกเขายังคงรอคอยให้หน่อใหม่ผลิงอก บนร่างกายและจิตวิญญาณของตน และด้วยการยอมรับในความตายแบบนี้นะครับทำให้พวกเขาเข้าใจและสามารถยืมพลังของบรรพบุรุษมาใช้ได้ และพลังนี้นับเป็นปัญญารูปแบบหนึ่ง อย่างเวลาที่เราใช้ไอเทมศีรษะตัวอ่อนภูตบรรพบุรุษก็จะทำให้เราสามารถเรียกวิญญาณออกมามากมายได้ และพลังนี้จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเมื่อเรามีค่าความฉลาดที่สูงขึ้น นอกจากนี้นะครับ แม้พวกเขาจะเชื่อว่าชีวิตแตกหน่อผลิบานจากมรณะ แต่ก็มีบางสิ่งที่ไม่อาจแตกหน่อได้ในความเชื่อของพวกเขา ดังที่บอกในเขาใหญ่ทรงปีกว่า พวกเขาใช้อาวุธนี้เกี่ยวคร่าชีวิตที่ไร้หน่อผลิบาน น่าเสียดายนะครับ ที่เรายังไม่เจอเบาะแสมากกว่านี้ ว่านั่นหมายความว่ายังไง สิ่งมีชีวิตไหนกันแน่ที่ไร้หน่อผลิบาน แต่การมองความตายเป็นวัฏจักรของธรรมชาติ เป็นเพียงแนวคิดของผู้ใกล้ชิดธรรมชาติ สำหรับมนุษย์ในเกมแล้ว ความตายไม่ได้ก่อกำเนิดวัฏจักร พวกเขามีคติความเชื่อเกี่ยวกับชีวิตหลังความตาย และนั่นทำให้เกิดคติความเชื่ออีกแบบหนึ่งครับ 2. มรณะของมนุษย์ มนุษย์ในเกมเองก็มีชีวิตหลังความตายเหมือนกัน ผู้วายชนในคติของพวกเขามักหลงทางและต้องการผู้ชี้นำ อย่างที่บอกว่าในคาถาเสียงเรียกของทิเบีย และอาวุธที่ชื่อว่าขวานกุหลาบ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Rosa's Axe เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าต้นฉบับภาษาญี่ปุ่นคืออะไร ในภาษาอังกฤษจะเรียกผู้นำแห่งผู้วายชนเหล่านี้ว่า Rosas ซึ่งน่าจะหมายถึงรูปปั้นพวกนี้ที่คอยชี้ว่าสุสานอยู่ทางไหน แต่ในภาษาไทยจะเรียกว่า Roses ขณะเดียวกัน ชื่อทิเบียในเสียงเรียกของทิเบียก็มาจากชื่อบอสเรือจ้างของทิเบีย หรือ Tibia's Mariner เรามองว่าเรือจ้างของทิเบียก็เหมือนกันกับเครอนในความเชื่อของกรีกที่เราเล่าไว้ตอนต้นคลิป และอาวุธทรงแตรของพวกมันยังเหมือนกันกับแตรโบราณลิทูอัส ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีโบราณที่ใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาของชาวโรมัน แสดงให้เห็นการนำหลักความเชื่อสมัยโบราณ มาผสมผสานเป็นความเชื่อแรกเริ่มของผู้คนเกี่ยวกับความตายในเกม นอกจากจะมีทิเบียที่สามารถส่งเสียงเรียกผู้วายชนได้แล้วนะครับ ในโลกหลังความตายอาจมีตะเกียงไฟนำทางด้วยเช่นกัน จากคำอธิบายของดาบหอคอยยอดแหลมเฮลเฟน กล่าวไว้ว่า ดาบนี้ทำเลียนแบบยอดแหลมดำของเฮลเฟน ที่เป็นต้นไม้ดวงไฟ ชี้ทางให้ผู้วายชนในปรโลก และดวงไฟนั้นคล้ายกับพร และที่ปลายดาบก็จะมีเพชรสีแดงติดอยู่นะครับ เป็นไปได้ไหมว่านั่นคือสีของแสงที่คอยนำทางผู้วายชน หากผู้มีชีวิตเห็นการชี้นำเป็นสีทอง ผู้วายชนอาจเห็นการชี้นำเป็นสีแดง และผู้ที่จะพบเห็นพรสีแดงนี้ได้ ก็ต้องเป็นเฉพาะวีรชนเท่านั้น เป็นไปได้ไหมครับว่าแสงสีแดงเรืองรองที่ภูเขาน้ำแข็งคือพรของผู้วายชน เพราะนี่คือสมรภูมิสำคัญของมาริกาและเหล่ายักษ์ไฟ ขณะเดียวกัน ในเกมเนี่ยเรายังสังเกตเห็นเชิงเทียนที่สามารถเรียกผู้วายชนมานำทางเราไปยังสถานที่ที่ซ่อนอยู่ได้ รวมไปถึงบางพื้นที่นะครับ ก็จะเห็นยอดเสาธงสงครามที่เรือนลางราวกับเป็นวิญญาณ สิ่งเหล่านี้อาจเป็นหลักฐานของโลกหลังความตาย โลกของวิญญาณที่บางครั้งก็ซ้อนทับกันกับคนเป็น สำหรับผู้ที่ความตายมาเยี่ยมเยียนนะครับ ผู้คนในดินแดนมัชฌิมาก็มีพิธีกรรมฝังศพด้วย ซึ่งเราคาดว่าการฝังศพจะแบ่งไปตามชนชั้นของผู้คน ประกอบด้วย 1. โลงหินที่นอนเรียงรายอยู่บนผืนดิน และสุสานที่มีป้ายหลุมศพปักเอาไว้มากมาย คาดว่าเอาไว้ฝังศพของปุถุชนทั่วไป 2. สุสานพฤกษา หรือในภาษาอังกฤษเรียกว่า Catacomb เป็นสุสานใต้ดิน คาดว่าเอาไว้ฝังศพของอัศวิน อย่างเช่นลูเทล และสุสานพฤกษาทุกแห่งนะครับ จะเชื่อมกันกับรากของพฤกษาใหญ่ มักมียามเฝ้าสุสานเพื่อป้องกันการขโมยศพ 3. สุสานวีรชน หรือในภาษาอังกฤษเรียกว่า Hero's Grave เป็นสุสานที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มีจำนวนน้อยกว่า เอาไว้สำหรับฝังศพของวีรชนผู้กล้า สุสานวีรชนเองก็เชื่อมกันกับรากของพฤกษาใหญ่ เพียงแต่ตัวสุสานจะอยู่ลึกลงไปยิ่งกว่าสุสานพฤกษา ไปถึงก้นสุสานได้ยากกว่ามาก สังเกตว่าสุสานพฤกษาและสุสานวีรชนจะเชื่อมติดกันกับรากของพฤกษาใหญ่นะครับ ไม่แน่ว่าอาจเป็นการถวายร่างศพให้ได้กลับไปรวมกันกับพฤกษาใหญ่หรือเปล่า หรืออาจเป็นการใช้พฤกษาใหญ่เพื่อระลึกถึงคนเหล่านั้น เป็นเหมือนต้นไม้ Memorial Tree ในโลกของเรา ต้นไม้ความทรงจำเหล่านี้ก็เป็นวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นในปี 1914 หลังสงครามโลกครั้งที่ 1 ต้นไม้เหล่านี้เป็นสัญลักษณ์ของการระลึกถึงและให้เกียรติเหล่าทหารหาญ ซึ่งคล้ายกันกับสุสานพฤกษาและสุสานวีรชน ที่เอาไว้ฝังเฉพาะศพของอัศวินและวีรชนเท่านั้น 4. สุสานเก้าอี้ หรือในภาษาอังกฤษเรียกว่า Chair Crypt นี่เป็นสุสานเฉพาะสำหรับชาวนอกซ์แห่งนครนิรันดร์เลยนะครับ มีลักษณะเหมือนกันกับเก้าอี้ ด้านในไม่ได้มีศพ แต่มักมีสมบัติเก็บซ่อนเอาไว้ สิ่งนี้จะเกี่ยวข้องกันกับวัฒนธรรมเฉพาะของชาวนอกซ์ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไว้เราค่อยพูดถึงพวกเขาในคลิปถัดๆไปนะครับ และสุดท้ายสุสานเดินได้ แม้ไม่ค่อยมีรายละเอียดมากนัก เราทราบเพียงว่าศพด้านในคือมนุษย์ครึ่งเทพที่ถูกตัดหัว รอบสุสานก็จะมีอัศวินสุสานหัวขาดอยู่ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยพวกเขาคือบ่าวรับใช้มนุษย์ครึ่งเทพที่ไร้ชีวิตในสุสานเดินได้ แล้วทำไมต้องตัดหัว สิ่งนี้ยังไม่แน่ชัดนักนะครับ มีวิญญาณตัวหนึ่งในแหลมสะอื้นบอกไว้ว่า ศพเหล่านั้นเป็นบุตรที่มาริกาไม่ต้องการ ยังไม่แน่ชัดนะครับว่าบุตรที่มาริกาไม่ต้องการคือใคร แต่เป็นไปได้ไหมว่าศพเหล่านี้ถูกบั่นคอเพื่อลงทัณฑ์เนื่องจากไม่เป็นที่ต้องการ เหมือนอย่างการตัดคอด้วยกิโยตินแบบสมัยก่อน ขณะเดียวกันการฝังศพไร้หัวยังสื่อถึงการสูญเสียตัวตน หากไร้หัวหรือใบหน้า เราก็ระบุได้ยากว่านี่คือศพของใคร เป็นการลบคนคนนั้นออกจากหน้าประวัติศาสตร์ทางอ้อมนั่นเองครับ และเหล่าบ่าวผู้ภักดีจึงพร้อมใจกันบั่นคอตัวเอง เพราะเชื่อว่าจะได้ไปรับใช้นายของพวกเขาในปรโลก ไม่ต่างจากหลายๆความเชื่อในโลกของเราเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งอียิปต์โบราณ จินซีฮ่องเต้ หรือแม้แต่งานศพในบ้านเราเอง เราก็มีความเชื่อในการนำสิ่งของต่างๆไปวางไว้ที่ฝังศพ เพื่อเป็นข้าวของให้แก่ผู้ตายนำไปใช้ในปรโลกเช่นกัน ถ้าสังเกตในสุสานเดินได้อีกหน่อยนะครับ เราจะเห็นหีบวางไว้มุมสุสานด้วย ซึ่งสิ่งเหล่านั้นก็อาจจะเป็นข้าวของให้ผู้วายชนได้นำไปใช้ในปรโลกด้วยหรือเปล่านะ และการจัดการกับศพเพื่อส่งผู้ตายไปปรโลกเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่การฝังนะครับ ใน Elden Ring เรายังเห็นการฌาปนกิจศพด้วย ซึ่งจะเกี่ยวพันกันกับสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าปักษามรณะ 3. ปักษามรณะและผู้รับใช้มรณะ ปักษามรณะคือบอสลับที่กระจายอยู่ทั่วดินแดนมัชฌิมา ปรากฏตัวเฉพาะยามราตรี นกเหล่านี้เป็นลูกๆของนกแฝดที่ปรากฏใน Twin Bird Kite Shield ซึ่งว่ากันว่านกแฝดเป็นศาสนทูตของอุตรเทพอีกองค์หนึ่ง ทำให้เราเนี่ยคาดเดาได้ว่าพวกปักษามรณะเป็นตัวแทนของอีกศาสนาหนึ่งที่เกี่ยวข้องกันกับความตาย ปักษามรณะนะครับเป็นผู้ควบคุม Ghost Flame หรือเพลิงภูต เป็นไฟสีดำอมฟ้าเทา ใช้ประกอบพิธีกรรมเผาศพ และพวกมันคอยขูดกวาดขี้เถ้าคนตาย พิธีกรรมนี้ก็อาจเหมือนกันกับพิธีฌาปนกิจศพที่เราคุ้นตากัน อย่างในศาสนาพุทธของไทย เราเชื่อว่าเราเผาศพเพื่อให้วิญญาณผู้ตายละทิ้งกายหยาบอันเป็นสังขาร พิธีกรรมเผาศพในเกมก็อาจทำไปด้วยเหตุผลเดียวกัน คือเพื่อชำระร่างเดิมของผู้ตาย ปลดปล่อยวิญญาณให้เวียนว่ายรอการฟื้นคืนชีพ เรามองว่าปักษามรณะเองนะครับ ก็อาจจะคล้ายกันกับนกแร้งที่เป็นสัตว์กินซากศพ ขณะเดียวกันในความเชื่อโบราณบางความเชื่ออย่างของชาวแอสเท็ก นกแร้งคือผู้พิทักษ์ปรโลก และยังเป็นผู้นำทางวิญญาณไปสู่ภพภูมิหลังความตายได้อีกด้วย แต่จริงๆแล้วเนี่ยพิธีกรรมของปักษามรณะกลับมีนัยยะซ่อนเร้นบางอย่าง เพราะเพลิงภูตไม่ได้ทำลายศพเพื่อให้พวกเขาเกิดใหม่ แต่กลับเป็นการทำลายกายหยาบ และนำวิญญาณมาใช้เป็นคำสาป อย่างที่เราเห็นได้จากคาถาวิญญาณอาฆาตมรณะโบราณ และน่าขันดีนะครับ ที่เพลิงผีที่ใช้เผาศพ กลับเกิดจากการกักขังวิญญาณผู้ตาย และใช้วิญญาณเหล่านั้นเป็นเชื้อไฟ อย่างที่เกิดขึ้นกันกับวิญญาณของเหล่ากองทหารเหยี่ยวเดนตาย ที่ต้องใช้วิญญาณพรรคพวกมาสร้างเป็นคบเพลิงไฟวิญญาณ และวิญญาณเหล่านั้นนะครับ จะยิ่งเป็นเชื้อไฟที่ดี เมื่อคนคนนั้นยิ่งยึดติดกับชีวิตและหวงแหนชีวิตมากยิ่งขึ้น ทำให้เกิดคำสอนที่บันทึกไว้ในเครื่องราง ดาบเจ็ดง่ามขนนกคราม และดาบเจ็ดง่ามขนนกแดง จึงกลายเป็นว่าแทนที่จะได้ปลดปล่อยสังขาร เหล่าปักษามรณะกลับอยากทำให้ผู้คนยึดติดกับชีวิตมากกว่าเดิม เพื่อนำมาทำเป็นเชื้อไฟหรือเปล่า ขณะเดียวกันยังสังเกตต่อได้อีกนะครับว่าพวกปักษามรณะมีอยู่ทั้งหมด2แบบ คือแบบที่ปีกยังไม่มีเพลิงภูต พบได้ในบริเวณพื้นที่ช่วงต้นเกม ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้มีสงครามใหญ่เกิดขึ้นมากนัก และแบบที่มีปีกเพลิงภูต พบได้ในพื้นที่ที่เกิดศึกสงครามครั้งใหญ่เยอะๆ เป็นไปได้ไหมครับว่าพวกมันมีปีกเพลิงได้ ก็เพราะพวกมันเนี่ยนำวิญญาณผู้ตายในสนามรบมาทำเป็นเชื้อเพลิงเพลิงภูตหรือเปล่า แถมในปีกของปักษามรณะ ถ้าซูมเข้าไปเราก็จะเห็นกับวิญญาณมากมาย ที่ถือหอกที่คล้ายกันกับหอกพิธีมรณะอยู่ด้วย การผสมผสานคติความตายแบบดั้งเดิมและความเชื่อแบบปักษามรณะทำให้คาถาสายผู้รับใช้แห่งมรณะหรือ Servants of Death ใช้ทั้งค่าความฉลาดและค่าความศรัทธา และยังน่าสนใจนะครับที่เพลิงภูตเนี่ยสามารถสะสมสถานะน้ำแข็งกัดได้ด้วย เป็นการตีความของเกมว่า ถ้าชีวิตคือเชื้อไฟอันร้อนแรง มรณะคือเชื้อไฟเย็นเยียบอันหนาวเหน็บ เราสามารถคาดเดาต่อได้อีกนะครับว่า ความเชื่อเรื่องความตายของปักษามรณะเป็นที่แพร่หลายและได้รับความนิยมทำให้เกิดกลุ่มคนที่แต่งตัวเลียนแบบเหล่าปักษามรณะ อย่างผู้สวมชุดขนนกดำนักล่าเหยื่อ และอาจมีผู้นำแห่งความตาย ซึ่งอาวุธของเขาคือคาถาองค์ชายมรณะ ซึ่งช่วยเสริมคาถาสายมรณะ และยังแข็งแกร่งขึ้นตามค่าความฉลาดและค่าความศรัทธา เช่นเดียวกันกับคาถาสายมรณะ คำถามคือทำไมคนถึงเลือกศรัทธาพิธีกรรมของปักษามรณะขนาดนี้ นั่นอาจเป็นเพราะว่าผู้คนเชื่อว่าพิธีกรรมนี้จะนำไปสู่การคืนชีพ ความเชื่อนั้นยังรวมไปถึงเหล่าอัศวินสุสานด้วย เพราะเกราะของพวกเขาเองก็มีลวดลายเป็นปีกนกเลียนแบบปักษามรณะ และโล่ยักษ์ของพวกเขาเองก็ยังสร้างขึ้นด้วยลวดลายสุริยคราสเพื่อขับไล่มรณะแห่งโชคชะตาออกไป ซึ่งอาจเป็นการตีความได้นะครับว่าสุริยคราสเป็นช่วงเวลาที่ซ้อนทับกันระหว่างเงามืดและแสงสว่าง ช่วงเวลาที่ชีวิตและความตายซ้อนทับกันพอดี ช่วงเวลานี้อาจเป็นช่วงเวลาสำคัญของพิธีกรรมบางอย่างเพื่อการฟื้นคืนชีพ และวิญญาณในปราสาทโซเองนะครับก็ว่าไว้ด้วยเช่นกันในเรื่องนี้ แต่เรื่องของวิญญาณตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะกันลึกๆอีกทีในคลิปที่เราพูดถึงมิเคล่ากันนะครับ จะเห็นได้นะครับว่าผู้คนในเกมเองก็หวาดกลัวความตายไม่ต่างจากประวัติศาสตร์ของเรา พวกเขาจึงทำทุกวิถีทางเพื่อให้ความตายไม่น่ากลัว มีคติความคิดต่างๆนานาเกี่ยวกับปรโลกเพื่อเป็นคำตอบของปลายทางชีวิต และยังแสดงให้เห็นถึงการหวงแหนชีวิต จนมองไปถึงการฟื้นคืนชีพ ซึ่งต่างก็คล้ายคลึงกันกับทั้งคติความเชื่อแบบอียิปต์โบราณ ที่รอการฟื้นคืนชีพของฟาโรห์หรือการกลับชาติมาเกิดแบบพุทธ แน่นอนนะครับว่าเมื่อมีคนที่หาทางไม่ให้ดับสูญ มีผู้นำความคิดที่ก่อให้เกิดความเชื่อเรื่องการคืนชีพ ก็ย่อมมีกลุ่มที่ต่อต้านและนำมรณะแท้จริงมาสู่ทุกๆอย่าง คนเหล่านั้นคือมังสาเทพหรือ Godskin 4. มรณะอันเท่าเทียมจากมังสาเทพ กลุ่มมังสาเทพนะครับเป็นอีกกลุ่มลัทธิความเชื่อที่น่าสนใจเลยทีเดียว เราจะยังไม่พูดถึงประวัติและความเป็นมาของพวกเขา รวมไปถึงราชินีในตารัตติกาล แต่เดี๋ยวไว้เราพูดถึงพวกเขาแยกไปเลยดีกว่า แต่ที่อยากเน้นในคลิปนี้นะครับ คือคติความตายของพวกเขาก่อน สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับกลุ่มมังสาเทพเนี่ยคือพวกเขาเองก็ใช้ไฟ แต่ไฟของพวกเขาก่อกำเนิดจากพลังของมรณะแห่งโชคชะตา เป็นเพลิงสีดำปนแดง ยามลุกไหม้จะค่อยๆกลืนกินชีวิตผู้ที่ถูกแผดเผาไปเรื่อยๆ แต่หลังจากรูนมรณะถูกผนึกไป พลังของเหล่ามังสาเทพก็จางลง ทำให้สีไฟของพวกเขากลายเป็นสีขาวดำ และแผดเผาชีวิตของเหยื่อได้น้อยลง เราเชื่อว่าคนกลุ่มนี้เกลียดชังเทพเจ้าและสิ่งมีชีวิตที่เหนือกว่ามนุษย์ อาจเป็นเพราะสิ่งเหล่านั้นทำให้วัฏจักรของชีวิตเปลี่ยนไป พวกเขาคงยึดถือในความเชื่อว่าทุกสิ่งต้องดับสูญละทิ้งโลกใบนี้เมื่อถึงคราวสุดท้ายของชีวิต และด้วยความยึดถือนี้ ไฟของพวกเขาจึงแข็งแกร่งขึ้นตามค่าพลังศรัทธา และในเกมนะครับ เราก็ไม่เห็นเลยว่าเทพที่เป็นผู้นำของปักษามรณะคือเทพตนไหน มีบทบาทยังไง มีหน้าตายังไง รวมไปถึงแนวคิดการฟื้นคืนชีพ และพิธีกรรมที่ใช้เพลิงภูตก็หายไปด้วย เหลือไว้เพียงสิ่งของและวิชาของเหล่าผู้รับใช้มรณะ เราเลยคิดว่า หรือเป็นเหล่ามังสาเทพนี้เองที่ทำให้แนวคิดของผู้รับใช้แห่งความตายได้เสื่อมถอยลง อย่างไรก็ตาม สุดท้ายแล้วพลังของเหล่ามังสาเทพก็ถูกริบไป ทำให้พวกเขาเองก็เสื่อมพลังลงในที่สุด และแนวคิดใหม่ก็ได้เกิดขึ้นมาแทนที่พวกเขา นั่นคือแนวคิดของผู้บูชาพฤกษาทอง 5. พฤกษาทองกับมรณะจอมปลอม เมื่อมาถึงยุคพฤกษาทองนะครับ ที่เรารู้แน่ๆก็คือ มาริกาได้นำรูนมรณะออกจากวงแหวนเอลเดนทำให้วงจรมรณะเริ่มผิดเพี้ยนอีกครั้ง บางคนอาจตีความว่าเหตุการณ์นี้ทำให้ผู้คนไม่ตาย แต่เราอาจตีความแตกต่างออกไป ซึ่งจริงๆจะเรียกว่าเป็นการตีความที่เราชอบมากกว่าก็ได้ครับ คือการดึงรูนมรณะออกไปเนี่ยเป็นการบิดความตายของผู้คนทำให้พวกเขาตายแล้วไม่ได้ไปที่ปรโลก แต่หวนคืนกลับสู่พฤกษาทองต่างหาก เหมือนอย่างเวลาเราฆ่าบอสได้นะครับ สิ่งที่เราได้รับมาจะไม่ใช่แค่รูนของพวกเขา แต่ยังมีความทรงจำของพวกเขาด้วย ซึ่งในทุกๆไอเทมความทรงจำจะบอกไว้ว่า ความทรงจำของบอสตัวนั้นๆสลักไว้บนพฤกษาทอง นั่นหมายความว่าลัทธิผู้บูชาพฤกษาทองกำลังชี้นำให้ผู้คนหวนคืนสู่พฤกษาทอง เหตุผลนั้นก็อาจจะเพื่อทำให้ความทรงจำของพวกเขากลายเป็นแหล่งพลังงานให้กับพฤกษาทอง และใน EP 0 นะครับ เราก็มีทฤษฎีว่าพฤกษาใหญ่คือร่างก่อนหน้าของพฤกษาทอง นั่นหมายความว่าทุกสุสานที่เชื่อมกันกับรากพฤกษาใหญ่อยู่ ตอนนี้มันได้กลายเป็นแหล่งพลังงานของพฤกษาทองไปแล้ว ทุกสุสานกำลังส่งพลังให้กับพฤกษาทอง ส่วนจุดประสงค์ก็อาจจะเพื่อเสริมอำนาจให้กับพระมหาประสงค์ เพราะอย่างที่เรารู้กันนะครับ พฤกษาทองคือสัญลักษณ์ของพระมหาประสงค์ หากพฤกษาทองยังคงอยู่ มีพลังงานหมุนเวียนต่อไป อำนาจของพระมหาประสงค์ก็จะยังดำเนินต่อไป ขณะเดียวกัน หากเราไปเชื่อมโยงกับแนวคิดการฝังศพในหัวข้อก่อนหน้า ที่เราบอกไว้ว่า ชาวแดนมัชฌิมามีการสร้างสุสานเชื่อมกันกับรากพฤกษาใหญ่เอาไว้ การกลับมาสร้างความเชื่อให้สอดคล้องกันกับวัฒนธรรมดั้งเดิม ก็อาจทำให้แนวคิดนี้น่าเลื่อมใสมากยิ่งขึ้น และยิ่งเราได้เห็นศพมากมาย พยายามเกาะรากไม้ ยิ่งแสดงให้เห็นนะครับว่า พวกเขาศรัทธาในความตายแบบนี้ขนาดไหน พวกเขากลัวการหลงทางในความตายจนอยากกลับไปสู่พฤกษาทองขนาดไหน แนวคิดของพฤกษาทองจึงสอดคล้องกันกับความเชื่อดั้งเดิมของพวกเขา กลายเป็นคำสอนที่เข้าถึงได้ง่ายกว่าคติของลัทธิอื่นๆในยุคใกล้กัน ซึ่งคติความตายของลัทธิอื่นๆที่ว่านี้นะครับ ก็อย่างเช่น คติของเหล่าผู้เชิดชูความเสื่อมสลายสีแดง ที่เชื่อว่าทุกชีวิตคือการเน่าสลายเพื่อถือกำเนิดใหม่ หรืออย่างลัทธิผู้บูชางูก็ตาม ที่เชื่อว่าต้องกินกันไปมาเรื่อยๆเพื่อรักษาชีวิตไว้ ซึ่งคติแยกย่อยเหล่านี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปเจาะกันอีกทีเมื่อถึง EP เรื่องราวของพวกเขาโดยเฉพาะกันครับ และเมื่อกอดวินถูกฆ่าตาย ศพของเขาได้ถูกนำไปฝังไว้ที่ส่วนลึกใต้รากพฤกษาทอง นั่นทำให้พลังของมรณะที่หลงเหลืออยู่ในตัวเขาแพร่กระจายออกไป รากของพฤกษาทองที่ถูกรูนมรณะกลืนกิน ค่อยๆกลายเป็นรากมรณะ และเมื่อรากมรณะปรากฏขึ้น ผู้วายชนจึงถูกปลดปล่อยจากพฤกษาทอง และกลับมาปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง และมีอีกทฤษฎีนะครับที่เราชอบไม่แพ้กัน คือการมองรากมรณะเป็นเหมือนรากไม้เน่า นั่นทำให้ต้นไม้ไม่สามารถดูดซับสารอาหารได้ พฤกษาทองเองก็เช่นเดียวกัน รากมรณะทำให้รากพฤกษาทองไม่สามารถดูดซับวิญญาณของผู้คนได้ ทำให้คนตายไม่ได้ตาย ใช้ชีวิตวนเวียนต่อไปเรื่อยๆ จนกว่ากายเนื้อจะแหลกสลาย เราเลยได้เห็นผู้คนที่เหมือนกับซากศพพยายามปลิดชีพตัวเอง ด้วยทั้งการเดินลงทะเล หรือให้มังกรไฟเผาตัวเอง แต่ถึงแม้กายเนื้อแหลกสลายไป วิญญาณก็ยังไม่ได้ไปผุดไปเกิดในปรโลกอยู่ดี เพราะมรณะแห่งโชคชะตาถูกผนึกเอาไว้ โครงกระดูกที่ถูกฝังจึงกลับมามีชีวิตใหม่ ใช้ชีวิตต่อไปโดยไม่รู้จักความตายที่แท้จริง และนี่คือประเด็นที่น่าสนใจเลยครับ ชีวิตอมตะคือสิ่งที่มนุษย์ค้นหามาโดยตลอด เราครุ่นคิดเรื่องนี้มาตั้งแต่สมัยยุคอียิปต์โบราณ เมโสโปเตเมีย กรีกโบราณ จากเรื่องเล่าความเชื่อต่างๆ มาสู่การถกเถียงเชิงปรัชญา จากการถกเถียงเชิงปรัชญา มาสู่แนวคิดศาสนาต่างๆ และจนมาถึงในยุคที่วิทยาศาสตร์รุ่งเรือง เราก็ยังมีแนวคิดไซไฟอย่างการนำจิตมารวมกันกับคอมพิวเตอร์ เพื่อทำให้เราเนี่ยกลายเป็นอมตะ แต่ดูเหมือนว่า FromSoft อาจมีแนวคิดที่ต่างออกไป FromSoft ผู้หมกมุ่นกับมรณะ จนถึงตรงนี้นะครับ ทุกคนก็คงเห็นแล้วว่าเราใช้เวลาทั้งคลิปนี้เพียงเพื่อเล่าเกี่ยวกับความตายใน Elden Ring เพราะเราอยากให้เห็นจริงๆครับว่า FromSoft เนี่ยให้เราใช้เวลาอยู่กับความตายมากขนาดไหนในเกมนี้ มันไม่ใช่แค่การตายแบบยูไดในเกม แต่พวกเขาพยายามทำให้เราเนี่ยจมจอมอยู่กับความตายในทุกขณะ พยายามสื่อสารภาพของชีวิตอมตะและความจีรังในหลายๆแง่มุม ซึ่งนี่ก็ไม่ใช่แค่กับ Elden Ring แต่รวมไปถึงเกม Sekiro ที่เราเคยพูดถึงไว้เมื่อคลิปเมื่อนานมาแล้วครับ ซึ่งองค์ชายคุโระผู้มีชีวิตเป็นอมตะกลับอยากตาย ขณะที่ผู้คนที่ตายได้กลับอยากมีชีวิตจีรัง และอาจนับไปถึงเกม Dark Souls ด้วยก็ได้ ที่เกมพยายามป้อนข้อมูลให้เราเชื่อว่าเราควรต่ออายุยุคแห่งไฟ ให้ความสว่างไสวยังคงปกคลุมไปทั่วดินแดน ให้เหล่าเทพยังคงเรืองอำนาจต่อไป ความตาย ความสิ้นสุด จุดจบ ไม่ว่าเราจะเรียกมันว่าอะไรก็ตามนะครับ FromSoft พยายามสอดแทรกสิ่งเหล่านี้เข้ามาในเกมของพวกเขาเสมอ จนมาถึงเกม Elden Ring พวกเขาอัดแน่นสัญญาเกี่ยวกับความตายและวัฒนธรรมมรณะเอาไว้เยอะมากกว่าเก่า และยิ่งแสดงให้เห็นถึงอำนาจของความตาย โดยการทำให้ผู้มีอำนาจเหนือความตายอย่างพฤกษาทอง กลับต้องเผชิญกับจุดสิ้นสุดเสียเอง ซึ่งทั้งหมดที่เราเล่ามานี้นะครับ คือการแสดงให้เห็นถึงความหมกมุ่นของฮิเดทากะมิยาซากิเกี่ยวกับเรื่องความตาย ซึ่งแน่นอนว่าเราไม่รู้หรอกครับว่าทำไมเขาถึงสนใจหัวข้อนี้จังเลย แต่เรามั่นใจว่าเขาคิดวนเวียนถึงสิ่งนี้อย่างลึกซึ้ง เขาจึงให้สัมภาษณ์กับนิตยสาร H เกี่ยวกับพฤกษาทองไว้ว่า
อะไรล่ะที่เป็นตัวแทนของกฎเกณฑ์และลัทธิความเชื่อเหล่านี้ แต่กลับไม่สมบูรณ์ในขณะเดียวกัน ก็ต้นไม้ไงที่เข้ากับโจทย์นี้ได้ดีมาก ต้นไม้คือสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงการคงอยู่ มันเติบใหญ่ แผ่กิ่งก้าน และสุดท้ายจะร่วงโรยและเหี่ยวเฉา และต้นไม้ยังเหมาะกับการเป็นสัญลักษณ์ของลัทธิ ใช้สื่อถึงการเป็นผู้คุมกฎได้ดี เป็นเหมือนสิ่งที่ค้ำจุนกฎเกณฑ์ของโลกทั้งใบ เพราะลัทธิความเชื่อเองก็เติบโต เปลี่ยนแปลง ร่วงโรย และเสื่อมคลายไป ผมเลยคิดว่าต้นไม้เป็นตัวเลือกที่ดีมากสำหรับการสร้างองค์ประกอบด้านภาพและก็ธีมของเกม
ความตายจึงเป็นสิ่งที่ฮิเดทากะมิยาซากิให้ความสำคัญมาโดยตลอด สื่อสารเรื่องราวที่เขาหมกมุ่นให้กลายเป็นเกมที่เราได้เล่นกัน ได้สัมผัสถึงความตายในหลากหลายรูปแบบหลากหลายวัฒนธรรม เพราะแม้ความตายจะไม่ใช่พร แต่มันก็ไม่ใช่ปีศาจ เป็นเพียงวัฏจักรของจักรวาล วัฏจักรที่พวกเราเองก็เวียนว่ายอยู่ในนั้น หลังจากได้สำรวจแนวคิดความตายหลักๆของเกมไปแล้วนะครับ คลิปต่อๆไปเราจะเริ่มเจาะไปที่ความเชื่อและจุดมุ่งหมายของแต่ละลัทธิความเชื่อกันบ้าง รวมไปถึงจะเริ่มลงรายละเอียดเกี่ยวกับแต่ละฝักฝ่าย แต่ละตัวละคร และแต่ละเหตุการณ์มากยิ่งขึ้น ย้ำเหมือนเดิมนะครับว่าทั้งหมดนี้เป็นเพียงทฤษฎีและการตีความของเรา ถ้าเกิดว่าเห็นต่างยังไง หรือมีทฤษฎีแบบไหนที่อยากแชร์ แน่นอนว่าพวกเราอยากอ่านครับ มาแบ่งปันกันได้เลย และถ้าใครชื่นชอบการวิเคราะห์เกมของพวกเรานะครับ หรืออยากติดตามซีรีส์ Elden Ring ของพวกเราต่อ ก็อยากฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยนะครับ ที่สำคัญต้องขอขอบคุณเหล่า Super Thanks ทุกท่านมาณที่นี้ด้วย ถือเป็นทุนทรัพย์ในการหาเกมใหม่ๆมาเล่น แล้วก็ถือว่าได้เลี้ยงค่ากาแฟค่าเบียร์ให้พวกเราชื่นใจด้วยเช่นกันครับ กราบขอบพระคุณงามๆเลยจริงๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอให้ทุกท่านอิ่มหนำกับการเล่นเกม